เมื่อพระพ่อบริจาคเจ้าทั้งสองสี เกตาเท่าพามชีได้พิกาดคาดค่า
แล้วพาเฒ่าชูชกเดินชมป่าพนาไพร และบอกทางไปสู่เขาวงกตอันเป็นที่ประทับบำเพ็ญพรตของพระเวสสันดรและกษัตริย์อีกสามพระองค์ ดังจะ
ชกมาก็เลยถามไม่ได้ถามอะไรดอกชูชกวิ่งขึ้นต้นไม้ก่อน นะกลัวเพื่อนของกลัวบริวารของพรานเจตบุตรนี่ไล่ก็คือพรานเจตบุตรจะมีลูกน้องอยู่7 ตัวนะเป็นหมาน้อยๆเพิ่น แต่ว่าชูชกนี่ย่าน ก็เลยจับกระบอกไม้ไผ่กระบอกห่อเขาจากของออกมาเท่าประมาณสักศอกหนึ่งแล้วก็ชูบอกว่านี่ ไอ้นายพรานเรานี่เป็นเสนาอามาตย์ของพระเจ้ากรุงสนชัยเพิ่นว่า เพิ่นตัว หูจักตัวได้พ่อใหญ่นี่ก็ได้ นะ ต่อไปนี้จะเป็นการมหาพลว่าด้วยเรื่องของอะไรนั้นให้เราติดตามชมในกันที่7นะโดยองค์ที่แสดงธรรมในวันนี้ก็คือท่านพระอาจารย์ทศพลนะ เป็นการอ่านดูได้นะตัวหนังสือก็ใหญ่พอควร ต่อไปนี้ก็องค์แสดงธรรมขึ้นสู่ธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขออาราธนาพระคุณท่านแสดงธรรมในการที่สองเรื่องของหิมพานต์เป็นการต่อไปขออาราธนานิมนต์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะ
จรมาอยู่ป่าณเขาคีรีวงกตแล้ว ถือศีลพรตบำเพ็ญตนปฏิบัติทานบารมีอย่างไม่มีใครเทียบปานได้ มีน้ำพระหทัยตรงต่อโพธิญาณเวลาผ่านไป1 ปี 15
เรียนให้อินลงนอนใส่ญาติเทพพื้นพระธรณี ส่วนตาเท่าการีก็เป็นปีนป่ายขึ้นไปยับยั้งสุดใส่ญาติ เมื่อสาขาพบไม้ก็นั่นแหละ ตานสมิงคณีในขณะนั้นควรจะทรงสารด้วยสองสามวัยวโรรสราชกุมารที่จะสัมโมทนาสักกทัตติเย อัสเมวสิงหิสุ ทูชโกภิกุมารีกหิตวาม สันติโยชนะมะคังปฏิชิตวา
เสด็จออกมารับข้าพเจ้ากลับไปครองราชสมบัติ ในพระนครศรี เพิ่ม พริยาทาน บารมีที่พระองค์ ยังไม่ได้บำเพ็ญ ซึ่งจะได้บำเพ็ญให้บริบูรณ์ครบถ้วน อันจะบรร
นี้ตรงมือหลานชี้อย่าเลินเล่อเป็นทางน้อยร่อยเร่อพอสุตบาจร เดินไปได้แต่ผู้เดียวไม่เกี่ยวก็ตรงไปสู่อาสม